นัด นัด ลูกต้องไปอยู่กับยายช่วงปิดเทอมนะ
ผมไม่อยากไปอ่ะ
คือพ่อขอโทษ ที่นี่มันไม่เหมือนเดิมแล้ว พ่ออยากให้ลูกได้พักใจ
ครับ
อ้าว ใครมาจอดจักรยานไว้นี่ มันไม่ใช่ คือนานมากวะ นั่งใส่น้อ โอ้ เห็นแล้ว นั่นแม่นบ่นี่
เออใช่
กูว่าแล้วกูจำบ่ผิด กูจ๊อบเพื่อนบ้านที่แสนดีมึงไงนี่ แต่ก่อนน่ะมึงจำได้บ่
อ๋อจ๊อบ
เออ
ข้างบ้านกันนี่
แม่นมื้อเนี่ยมีจอยแล้วบ่ว่างเราเลยใส่กูมาหามึงเราไปจังหัน
เรานึกว่านายเป็น วินอ่ะ
<laughs> วินหยังแต่งตัวดีป่ะนี่ กูเนี่ยผู้ช่วยผู้ตัดหญ้าดีเด่นนะเว้ย กูเลยได้เสียเสียนี้ไง นี่ ไปกลับบ้าน
ไปไปเลยเหรอ
มึงถ่ายหยังกลับบ้านตัว มา ไป มาเลย
ไม่เป็นไรเนี่ย
เฮียเร่งว่าคืนเร่งว่าคืน เอา
ไหวปะเนี่ย
เฮีย อะไรวะเนี่ย
เป็นไรอ่ะ
ลกเป็นหยังอีก โอ้กูขี่มาสิบคนน่ะหาผู้สาวสิบคนแม่งว่าห่างๆมึงนี่เฮ้ยเฮ้ย
อ่ะแล้วเราไงต่อเนี่ย
โบกรถดีป่ะวะมึงว่าเขาสิจอดให้เราบ่ เอา เขาบ่จอดวะ
เอาเอาเอาไงต่อดีเนี่ย
ยังไงกันยางตัว
รถรถรถล่ะ
โอ้จอดไปนี่ละระดับจ็อบ เขารู้กันหมดบ้านแล้วว่ารถกูอ่ะ มายางน้ำกลนกูนี่ เดี๋ยวสองแจกัน ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้า แม่งเอ้ยขี่มาบักโดนแม่งโมห่างห่างมือนี่ ไอ้รถทรยศตับปิวตับพีไป ไปฮะ พายัง
จอดไว้งี้เลยเหรอวะ
เออ
อ๋ออีกไกลปะเนี่ย
อีกสองโล
โอ้
มึงไหวบ่
ไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะ
เออสบายมากกูงืดหลายผู้สาวตอนกูว่าเป็นสิบคนแม่งว่าห่างมาห่างมื้อนี้ นี่แล้วนางหามึง เนี่ย นั่นเออ ไปเดี๋ยวพาไปมานาทีแล้ว ไอ้จอยสวัสดีครับ
นี่ครับ
มึงดูหน่อยผมพาไปมา ไปไปหา เออ ถ้ามึงอยากไปรอเด้อ ยิงตรงมาหากูได้เลยเดี๋ยวกูพาเที่ยว
โอโอเค
กลับแล้วกลับแล้ว
โอเคโอเคเจอกันขับรถดีๆ
เจอกันกัน
ขอบขอบคุณที่มาส่งขอบคุณที่มาส่ง
สบายมากเพื่อน
แล้วเออเดี๋ยวโทรไปเจอกัน
โอเค see you again
สวัสดีครับยาย
เออมาแล้วบ่ละ
เพิ่งมาถึงเลยครับ
เออนั่งซะก่อน
ขอบคุณครับ
เอาไปเที่ยวนำหมู่บ่
ว่าจะไปอยู่ครับแต่ขอเอาของไปเก็บก่อน
เออ
ครับ
เอามาเก็บก่อนก็พักผ่อนซะก่อนครับ ไปก็ได้
ครับ บรรยากาศดีนะครับ
เอออากาศดีอยู่ อยากพักผ่อนอยากนอนบ่ล่ะ
เดี๋ยวงั้นผมขอเอาของไปเก็บก่อนนะครับยาย ครับ สวัสดีครับ
จ้า ไป เอาไปเก็บซะก่อน แล้วเขามานอนไหมพักผ่อนไหม
ครับขอบคุณครับ
เนี่ยหน้ามันจอยทั้งเบิด เนี่ยถ้าเรามรณภาพเด้อมองเนี่ยเป็นของมึงเบิดเลย
แล้วมาตรงนี้เป็นอะไรไหมเนี่ย
โอ้มึงก็ระวังแน่ก็ได้ก็ดีคือกันโอ้โอ้
โอ้
โอ้
เป็นอะไรไหมเนี่ย
สบายเพี้ยน มึงบ่ต้องย่านกูบอกเลยไปลงป่าแห่งคักก็นี่ ไอ้สัส เอ้ยหลบดิหลบดิ เอามามา
เราจะไปไหนกัน
นี่ นี่ละ มองเที่ยวที่ได้อยากได้กิน เป็นไง แผนกู
เรามาทำอะไรกันเนี่ย
กูพามาหว่านแห เนี่ยอุปกรณ์ที่เราจะหามึงเข้าใจบ่ จับมันที่ นี่เศร้าขึ้นเศร้าขึ้น จับปั๊บนี่จับปั๊บ เนี่ยถ้ามันมีเศษก็ซีดออกนี่ ทีเหลือเดี๋ยวเราจับปั๊บ มองนี่ปุ๊บนี่จับ เนี่ยจับดีๆนั่นเห็นปะ เนี่ยไปที่นี่เราก็ไล่ ไล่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  ไล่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  นี่สะบัดออกถ้ามัน ย้อนไปรถเนี่ย
โอ้ เว้ยเป็นไรไหมเนี่ย
สบายเพื่อน สบาย สบาย
แล้วเอาเอาไงต่อเนี่ย
ลงตัว กูลืมเอาเสียกมาไง
ต้องต้องต้องลงไปไปเอาเหรอ
เนี่ยนะมัน โอ้โห โว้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 
โอ้โห
เบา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  หินไหล โอ้
ไม่ทำไงต่อเนี่ย
งม
ครับ ไปไหนมาเนี่ย
นี่
ได้ปลาเหรอ
ได้แห่ กูว่าบ่คือดอก ไปใส่เบ็ดซะ
แล้ว แล้วแล้วแหล่ะ
เอาขึ้นตัว เราต้องเปิดหน้าออกก่อน ปลามันก็เหมือนคนนั่นแหละ ถ้าจัดจานดีๆอ่ะเฮ็ดดีๆอ่ะมันก็กินแต่เฮ็ดบ่ดีมันก็บ่กิน นะ มาส่งไม้พี่ไอ้น้อง เออนั่นทิ่มดากเจ้าของแล้วโอ้ย Let's go ไป นี่เด้อ เดี๋ยวเรามายามหลังแหลกก่อนเลย โอ้คือบ่น้อ โอ้ยไม่คือเลยว่ะ โอ้ปลาบ่กินว่ะ โอ้ย บ่กินว่ะปลา
เออแล้วมาดึกๆแบบนี้ไม่กลัวผีเหรอ
โอ้ยมึงสิไปย้านหยังผีกูอยู่นี่มาแต่น้อยเท่าใหญ่สิบกว่าปีแล้วหน้าก็หน้าแม่กูผีกูบ่เคยย้านดอกจักเป็นโตจั่งใด ประสาท
เออแล้วแล้วนั่นไฟอะไรอ่ะ รอด้วยรอ รอด้วยรอด้วย
เป็นไงมื้อนี้เมื่อยบ่
โอ้ คันหมดเลยเนี่ย
บาย นั่นแหละโดนเทีย
โอ้ขอเป็นกับพวกนั้นได้ไหมเนี่ย
ว่าบ่ดีมั้ง
ทำไมอะ
แม่ตู่จมให้มึงแท้แล้วมึงไปเล่นนำพวกนั้น
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเล่นเล่นด้วยกันแป๊บเดียว
ดีมันสิดีบ่ กูว่ามันบ่แม่นเดะ
ไม่เป็น ทำไมเดี๋ยวตามกลับบ้านที่หลังก็ได้
มึงจำทางกลับบ้านได้
ได้ได้ได้
กูบอกมึงแล้วเดะ
โอเคเดี๋ยวเล่นแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เดินตามกลับไป
เออแล้วแต่ อ่าไปเจอกันเจอกัน
โอเคโอเคเจอกันเจอกันเดี๋ยวเดี๋ยวตามกลับบ้านไปนะ
เออ เออ
โอเคโอเคโชคดีโชคดี
เออ
thank you thank you
เอานี่ล่ะ กูบอกมึงแล้วเด้อ แม่ตู้ด่ามึงแท้
เอาไงสวัสดีสวัสดี
เอาสวัสดีสวัสดีเพื่อนโอ้ยมาใส่นี่โอ้ยโอ้ยบ้องเทพตัวนี้โอ
ไปใส่มามานางบ่าว
สวัส้
ย
กรุงเทพตัวเนี่ย
ดีสวัสดีสวัสดี
โอ้บ่าวกรุงเทพตัวเนี่ย
นี่ทำอะไรกันเนี่ย
กินเหล้ากินเบียร์
นี่
เออกินเหล้า
วะ
แหละ
แล้ว
โอ
นิดหน่อ้ย
แนวมันแซ่บเนาะ
ใส่บ้านจั่งซี้แหละ
อืมเป็นไงนะชีวิตกรุงเทพเพื่อน
อืม
ก็
ได้การบ่
เรื่อยๆอ่ะ
โอ้ยบ่
โอ้รู้จักบ่นี่เออซุมกูก็นี่แหละ
เออ นี่แหละ
ใกล้ๆยายจอยนี่แหละ แม่นบ่
อืมเออ
เออ
เนี่ย
โอ้แต่ว่า
โอ้
คือบ่ล่ะอ๋ออ๋ออ๋อจับไปจับไป
เอาคือนะนี่
เอากินบ่เหล้านี่นี่
อู้ อู้แต่ว่าเบิดแล้วเดะล่ะ
เออ
มันกินไม่เป็นอะไรดิ
เจมส์
เอา
เอ้ยบ่เป็นหยังดอก
ต้องลองแล้ว
โอ้มึงต้องลองมาก่อน
ต้องลองต้องลองตัวเนาะ
เออ
น่าแซ่บอ่ะ
เออแนวแซ่บอ่ะ
อืม เบิดแล้วเดะล่ะเอาจั่งใดเรา
เออเบิดแล้วเดะล่ะ
เออ โอ้ยไปซื้อบ่ล่ะ ไอ้นัดพาไปซื้อแหน่ไปซื้อแหน่ไป
ซื้อซื้อไหนอ่ะ
ซื้อแล้ว
หน้าร้านนี่ล่ะ
ร้านอยู่หน้าข้างหน้านี่แหละใกล้ๆอืม
เอาสิ เราคือสิปิดละตอนนี้
บ่
เออ
จั่งใดล่ะเรา
กูพาไปอย่างมันๆดีกว่านั่น
อืม
โอ้
แบบนี้ดีกว่า ไป กูว่า บ่ต้องปฏิเสธ
ดูพาไป
ลุกเลยดีกว่าไปเอา
ไปเรา
ไปไหนอ่ะ
มาตามกูมา
เออ
เออตามกูมา
เดี๋ยวพาไป
เราต้องต้องเปลี่ยนชุดไปเนี่ย
โอ้ยบ่ต้องบ่ต้อง
เออบ่ต้องมาเลย
นี่จะไปไหนเนี่ย
เฮ้ยนี่ลำเครื่องเฮ้ย
เปิดอะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก็พูดไปเออมา มาน้องตามผมมา ไปทำไมอ่ะไปก็ไม่ได้ก็พูดหรอก เอาไปให้กูเบิ่ง อุ้ยมาเบิ้งมาเบิ้ง ชีวิตมันอะไรเยอะ
นี่จะทำอะไรเนี่ย
เออไปไปเชื่อมีฟันเดี๋ยวก็กินอะไรอีกรถ
เออเอาไปเลยเต็มที่เต็มที่
เออเต็มที่เต็มที่
แล้ว จ่ายตังค์ไหนอ่ะ
โอ้ยบ่ต้องบ่ต้องบ่ต้องไป
เออบ่ต้องรับอะไรนี่ละ เต็มที่เลยนี่
เจ้าของร้านไหนอะ
เออเดี๋ยวกูหูดอก
มีครับบ่
เดี๋ยวเราข้างล่าง
อะไรอ่ะ
ไปกัน
ไหนล่ะ
เรื่องอะไรเจมส์
เฮ้ย
เจมส์
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มึงไป ฮะ
ผมผมไม่รู้เรื่องครับจิม
มึงไป
จิม
เนี่ยจ่ายตังค์ร้านกูเนี่ย
จิม
ไปแล้วกู
หยังมาน้อล่ะเอ้ย
ไปโรงพักมาครับ
เป็นหยังไปเฮ็ดหยังโรงพักนะเพิ่นก็ได้จับ
ไป ไป ขโมยของเขาครับ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดเด้อบัดนี้บักหล่าเอ้ย
ครับ
อืมแต่นี้ต่อไปอย่าไปเฮ็ดนั่งซะ นั่งซะพักผ่อนแล้วก็ กิน พักผ่อนแล้วก็ ไปแล้วไปอาบน้ำแล้วก็กินข้าว แต่นี้ต่อไปอย่าไปเฮ็ดอีกจักเที่ยเด้อบักหล่าเด้อ
ผมขอโทษครับ
ครับ
จะไม่ทำแล้วครับ
อย่าไปเฮ็ดอีกจักเที่ยบาดนี้ มันเป็นผู้รู้คนรู้ผู้ดี บ่ลักขี้ขโมยเพิ่นมันบ่ดี มันบาป
ขอโทษครับ
ครับ เอาอย่าให้
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปอาบน้ำก่อนนะครับ
ครับไปอาบน้ำไปเอาไป อาบน้ำแล้วก็ได้กินข้าว
โอ้ย ข้าวกูงามตั่ว หิวข้าว
บรรยากาศดี
ไม่หยัง
ขอโทษเรื่อง คนนั้นด้วยนะเว้ย
เรื่องหยัง ยังไปกับบักสามคนนั่นน่ะ กูบอกแล้ว ว่าอย่าไปยุ่งกับมัน สุดท้ายเป็นได ได้กลับมาหากู มีหยัง
ว่า จะกลับกรุงเทพแล้ว
นี่ สุดท้ายอ้ายก็เจ็บ กูได้ไปส่งคือเก่า บัดนี้มึงสิเฮ็ดรถกูร้างอีกบ่ รถกูหัวก็ซ่อมแล้วอะ
มันคงไม่พังซ้ำซ้อนหรอกมั้ง
เออ ไป กูเห็นว่าเป็นหมู่หั้นล่ะ เรื่องนี้กูบ่เครียดดอก ไปไป ครับครับไป เอาไปส่ง เฮ็ดรถกูร้างก็แล้วกัน มา กูเงิดหลาย มันพาไปเฮ็ดหยังวะ
ขโมยของอ่ะ
กูพอได้ยินข่าวอยู่ บอกแล้วอย่าไปยุ่งกับพวกมัน นั่งดีๆ
แสงตะเว็นสิตกดินแล้วเสียงนกแอ่วเอิ้นพ่อแม่ฟ้าวคืนคอน ลมเอ๋ยลมพัดข้ามทุ่ง ใจ พะวงคิดนำเจ้าแท้น้อ มื้อนี้ยังเห็นกันอยู่ไว้ ไว้ มื้ออื่นไป สิเป็นจั่งใดน้อเจ้า ย้านแต่ฟ้า เปลี่ยนเป็นสีมนบ่คือ
สามสอง
เก่า
หนึ่ง
ย้านแต่เงา ของเจ้าบ่เห็นคือมื้อวาน
หนังคนเดียวกินข้าวคนเดียวตลาดคนเดียว
ย้านแต่เงา
ไม่ได้ใส่นี่ อ้ายผสมวะ
ของเจ้าบ่เห็น คือมื้อวาน เสียงเคย
โอ้ย
เว้าอาจได้ยินแค
หมาอยู่ใส่มาลอง่
ในควา
ตอนใส่หน้าแม่กูเนาะ
มจำ
โอ้ยหมามาได้ล่ะ
เสียงคือหมาเหี่ยวใส่สังกะสีนี่เศร้าเศร้า
หมากูบ่ล่ะมึงเอาหมากูบ่ล่ะ
หาลาออกเลี้ยงง่วง
มึงไหวกูบ่
เอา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 ดิ
ยามเหนื่อยล้าสิเหลือไผเด้ให้กลับไปกอดย้านน้ำตาเที่ยวลอดไหลมา อยู่บ่เซา ย้านแท้น้อมื้อที่